อโมริมไม่ทนแมนยูพร้อมโละโอนาน่าบายินดีไปลีกซาอุตุรกีในเดือนกันยายนนี้ครับเดอะซันครับสื่อดังเมืองผู้ดีได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับเก้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับพร้อมโละอังเดโอนาน่าและอันทรายบายินดีสองผู้รักษาประตูจอมรั่วออกไปภายในเดือนกันยายนนี้ครับสถานะของอังเดโอนาน่าและอันทรายบายินดีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเริ่มไม่มั่นคงเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวเซนเนอร์ราเมนนะครับนายทวารดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมมาจากรอยัลอัลเบิร์ตในวันปิดตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ครับทั้งนี้นะครับผมนะฮะรูเบนอโมริมครับกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มไม่ไว้วางใจอังเดรโอนาน่าและอันทรายบายินดีหลังก่อความผิดพลาดนะครับจนเสียประตูได้ง่ายๆครับในหลายครั้งครับเป็นเหตุให้ต้องคว้าเซนเนอร์ราเมนนะครับเข้ามาแก้ปัญหาโดยด่วนครับล่าสุดครับเดอะซันเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอจากลีกซาอุและลีกตุรกีครับหากมีทีมไหนสนใจคว้าตัวอังเดรโอนาน่าและอันทรายบายินดีคนใดคนหนึ่งไปร่วมงานไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการซื้อขาดหรือยืมตัวครับแม้ตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกนะครับผมเนี่ยจะปิดไปในวันที่หนึ่งกันยายนครับแต่ตลาดนักเตะลีกตุรกีครับยังเปิดไปจนถึงวันที่สิบสองกันยายนนี้นะครับผมนะฮะขณะที่ลีกซาอุก็ยังเปิดยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามกันยายนครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังมีเวลาอีกหลายวันในการปล่อยองเรโอนาน่าและอันทรายบายินดีคนใดคนหนึ่งไปลีกตุรกีหรือลีกซาอุครับหากได้ข้อเสนอที่น่าพอใจแต่แหล่งข่าวทิ้งท้ายว่าจะไม่โละทั้งสองคนออกไปพร้อมกันครับเพื่อเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน